ตกลงจบเรียบร้อย มีหน้าที่กันแล้วนะคนนั้นคนนี้ไปติดต่ออะไรอะไรอะไรก็จะเริ่มเริ่มตกลงได้กันเมื่อไหร่
ก็ ท่านท่านท่าน เอ่อ
อ่ะ
พรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อเริ่มพรุ่งนี้ตีห้าเลยเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
คือคือตอนนี้วันนี้ก็จะสรุปสรุปการติดต่อนะคะ ที่เราจะไปอยู่ประจำแต่วันพรุ่งนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราประสานไปแล้วที่จะไปแจก ซึ่งซึ่งโครงการเดิมของชุมชนน่ะจะไปอาทิตย์ละครั้ง ซึ่งซึ่งพรุ่งนี้จะไปครั้งหนึ่งก็ก็จะได้สรุปว่ากองทัพธรรมเนี่ยจะอยู่ตรงไหนจะอะไรนะคะ
ตอนนั้นให้โอวาทครับนิมนต์ว่าท่านให้โอวาทปิดประชุมครับ
ให้โอวาทปิดประชุม อ้าวโอวาทก็ไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าสิ่งที่เราเคยทำมาแล้วทั้งนั้น ไอ้ที่ทำเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทำแล้วทั้งนั้นมันเป็นข้อพิสูจน์ความจริงที่เราปฏิบัติธรรมมาแล้วเนี่ยเราจะเป็นผู้ให้ อ่าอย่างดีไหม จะเป็นผู้ให้อย่างดีไหม ไอ้สำคัญที่สุดก็คือเราเรียนมาถึงขั้นว่า เราให้หรือเราทานเนี่ย จิตของเรามีสาเปกโข มีปฏิสัมพัทธ์จิตโตมีสันนิธิ สาสาเปกโขหรือไม่ ไม่ต้องพูดถึงข้อที่สี่ ที่ตายไปแล้วก็หวังจะเกิดไปรับผล ที่เราทำทานนั้นนะ เรามีจิตหรือทำจิตอย่างนั้นไหมนี่แหละให้ข้อคิดเอาไว้แล้วก็ไปปฏิบัติ เราทำแล้วก็อย่าไปตั้งจิตว่าโอ้ต้องอ่านอาการจิตจริงๆว่าอาการเรายังมีความหวังว่าจะได้ กุศลเป็นคุณงามความดีเป็นบุญคุณเป็นอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องตั้งถ้าตั้งอย่างนั้นเป็น จาตุมหาราช จาตุมหาราชนี่จริงๆอาตมาก็เปิดเผยแล้วบอกแล้วว่ามันคือสัตว์นรก จาตุมหาราชเนี่ย แต่คนเข้าใจยากมากก็เข้าใจว่าเป็นเทวดาที่สมใจ เทวดาที่แย่งเขาล่า เพราะฉะนั้นในปุกลาธิฐานถึงเป็นยักษ์มารถือเงาถือหอกถืออะไรเป็นอะไรไป มันเป็นอาวุธของโบราณถ้าเป็นสมัยนี้นะเขียนรูปของพวกจาตุมหาราชก็คงจะต้อง มามี sniper มี ฮะ ต้องกว่านั้นต้องเอาประเภทไอ้อะไรอะบาซูก้าหรืออะไร อ่าอ่านั่นน่ะไปเลยโอ้โห นั่นคือจาตุมหาราช อ่าเป็นพวกแย่งชิงเป็นพวกที่จะต้องได้ข้าต้องได้ข้าต้องได้ ได้มาแล้วก็ดีใจไม่ได้ก็ดีอะไรอย่างนี้ต้นอันนี้แหละคนไม่เข้าใจอาตมาอธิบายธรรมะมาจนถึงวันนี้แล้วก็อธิบายไปจนมากจนมายมาเราก็ไปปฏิบัติ ปฏิบัติพิสูจน์นี่เป็นการ ปฏิบัติเมื่อได้โจทย์เมื่อได้ความรู้แล้วได้รับฟังคำอธิบายก็ไปปฏิบัติ จริงๆให้ได้ ขอให้สอบได้ทุกๆคน แม้เกือบหลุดก็สอบตกแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นพวกเราเตรียมตัว เดี๋ยวเราจะได้ เตรียมตัวกันนัดแนะกัน ว่าเราจะไป นะตั้งเต็นท์เพื่อที่จะทำ อ่า เราก็ หนึ่งในต้องอูเหมือนกันการแจกอาหารน่ะใช่ไหมใช่เล่น จนเห็นไหมพล พลตำรวจเอกอัศวินยังรู้เลยรู้อิทธิกิตติศัพท์ ทำไมไม่มาอ้าวตายสิเนี่ยเราพลาดไปแล้วนะช้าไปแล้วนะต่อยนะช้าไปหน่อยแล้วเนี่ยช้าไปหนึ่งเก้าแล้วนะ เพราะงั้นก็รีบเลย ก็บอกข่าวคราววันนี้ให้รู้ตัว คราวก่อนนี้เราไปชุมนุมกันตั้งหลักกันเป็นเหน็ดเป็นเหนื่อยกันตอนนี้เราก็เป็นเหน็ดเป็นเหนื่อยไม่มีปัญหาหรอก นะมีวัตถุดิบมีอะไรแต่ตอนนี้เราก็ต้องเปิดเป็นสาธารณะ ในเขตกว้าง สาธารณโภคีในเขตกว้างเพราะว่าเราออกไปทำส่วนกลาง
อ๋อตอนนี้การเก็บขยะ
เกิดผลแล้ว เกิดผลแล้วอันนี้มันแสดงออกที่มันเกิดความรู้เป็นการแสดงบันทึกไว้ในน้ำใจ บันทึกไว้ในก้นบึ้งของใจเสร็จแล้วก็มาแสดงน้ำใจอันที่เขารู้ว่านี่คือความเสียสละนี่คือความเกื้อกูลช่วยเหลือกัน ขออภัยพูดแล้วเหมือนเราทวงบุญทวงคุณเนาะแต่ไม่ใช่อันนี้เป็นเรื่องของสาธารณะอันนี้เป็นเรื่องของสากล ใช่ นี่เป็นเรื่องของสากลนี่เป็นเรื่องของสาธารณะ เป็นผลสำเร็จที่เราเอาธรรมะพระพุทธเจ้ามา มามาแสดงต่อสาธารณชน สาธารณชนรับได้ นี่เป็นผลสำเร็จของผู้ที่ประพฤติธรรมะประพฤติตนนั้นอันเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้า เกิดขึ้นแล้วในประเทศไทยก็ดีไหมล่ะ อ่าเพราะฉะนั้นท่านทำดีแล้วอนุโมทนาสาธุ แล้วเราจะได้ออกไปตามท่านนำเราดีแล้วละเราจะได้ออกไปทำตามท่านบ้าง อ่าคิดว่า อ่า less better than never เนาะ <laughs> ถึงแม้จะสายไปจิตหนึ่งก็คงจะดีกว่าไม่ไปทำ นะ ก็น่าจะเข้าท่า เราก็ จะไปทำนะเมื่อกี้ถามแล้วยกมือหลายทีแล้วว่าใครจะไปใครไม่ไป ใครไม่ไปก็ไม่เป็นไร อ่ามีคนพูดบอกว่าช้าก็ดีเหมือนกันนะเราจะได้ดูการแสดงออกว่าเขาจะแสดงกันพร้อมเพรียงหรือไม่อ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะไปร่วมมือด้วยนะคุณนำไปเลยเราไม่เองไปไปเยี่ยงแย่งชิงเอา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 ไอ้ที่คุณทำอยู่แล้วไม่เอาหน้าเอาตาหรอก คุณทำเลยเต็มที่เลยเราจะไปขอสมทบ นะไปขอหนุนเนื่องสมทบตามประสาเรา แต่ ขออภัยนะพวกเรา ต้อง อย่าไปแสดงความใหญ่ แม้เราจะมี แม่พูดไปมันน่าจะมันจะเป็นหรือเปล่าขมวลมากนะ เราขมวลคราวนี้ไม่มากเท่าเขาหรอก นะดีมากเลย นะเพราะงั้น ยิ่งนั่นแหละเราอย่าไปเป็นเจ้ากี้เจ้าการ อย่าไปแสดงออกเบ่งเบ่งอะไรเป็นอันขาด อ่า ท่อง ท่องไว้ให้อาตมาให้เคยให้ไว้แล้วท่องไว้จำได้ไหม อะไร อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนรับใช้โอ้ให้คะแนนเต็ม อ่าคะแนนเต็มสิบให้เลย ยี่สิบให้สิบเอ็ด คะแนนเต็มสิบให้สิบเอ็ดเลย อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนรับใช้จำไว้เลยไปทำงานนี้อย่าไปแสดง ไอ้ลักษณะอะไรที่จะไปแหมฉันเป็นเจ้าเข้าเจ้าของฉันเป็นผู้นำพาทำฉันเป็นผู้รู้ฉันเป็นผู้อะไรต่างๆนานาถ้ามันดังนั้นพยายาม อยากให้มัน เกิดอยากให้มันตอบมันอาจจะมีคนแสดงอะไรแต่ขึ้นมาแต่ว่าเราต้องเข้าใจมันเป็นกรรมวิธีที่เราจะไปประพฤติปฏิบัติเป็นบทเรียนบทใหม่ บทเรียนบทอีกบทหนึ่ง ซึ่งจะต้อง จัดสรรจัดการ เป็นรูปเรื่องรูปลักษณ์ที่ ต่างไปจากเดิมนะ อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนรับใช้